เนี่ยจ้ะ โอ้ย สะอ่อนพี่น้อง ต้มมาครึ่งห่อ ก้อยข้าวปุ้นเส้นแห้งพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุขสุขคนนอกข่อย ขาวคนละพากินเด้อพี่น้องตูดก่อน วันนี้พาพี่พาน้องกิน ข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นแบบยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าอย่าตีกันจ้ะพี่น้อง ต้มมาครึ่งห่อจ้ะพี่น้อง มีปลาทูมากินนำจ้า โอ้ยผักหลุดเหลือพี่น้อง ผักแกงมันมีถั่วพูเนาะพี่น้องเนาะ ยอดสะเดา บักองุ่นจ้ะพี่น้อง บักเขือตอแหล มะระขี้นก ยอดอ่อน หัวไชเท้าพี่น้องไปเว้าหลายก็สิว่าเฮาเว้าหลายบ่กิน หัวปลาทู โอ้ยกินซ่าไปเพิ่นว่า อย่างมาตรน เศร้ากรอบแล้วเนาะ เนี่ยพี่น้อง ตกไปใส่นอกบัดนี้ ก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นเส้นแห้งพี่น้อง มีไข่นำจ้ะพี่น้อง ปลาทูตัวน้อยหนึ่ง ก็มีไข่ ลีลาอยู่หั่นแหละเขาก็ว่าเนาะ บ่กินจักเทื่อ ก็แนะนำผักแนะนำมีโอ้ยทุกคนก็ฝากไปใส่ ยอดอ่อนหัวไชเท้า กรอบกว่านี้มีอีกบ่ ถั่วพู มะระ คือบ่ก้อยซี้นก้อยไข่ <coughs> ไปเบิ่งอยู่ตลาดเลยพี่น้อง เวลาบ่พอ ฟ้าวไปเฮ็ดงาน มีของขมแล้วก็มีของหวานมากิน อ่ะ เห็นมากินกันเลย เช็ดปากเช็ดคอ เผ็ด ปลาทูแซ่บแซ่บพี่น้อง อย่างมากจ้ะบ่แม่นทอด ถ้าทอดมันสิกรอบเนาะ เอาก้างมันออกก่อน ไม่ได้ดีหละจ้ะ ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวก็ว่าเว้าหลายก็กิน นี่ผู้นึงก็ว่ากินหลายก็เว้า บ่ฮู้สิเอาใจไผก่อน แซ่บพี่น้อง เส้นมันคล้ายๆแบบว่า ต้มสุกพอดีก็จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวน เสียงอิหยัง เสียงปั๊มน้ำ ปลาทูสดๆพี่น้อง บ่เค็ม ซื้อมา2แพ็คมื้อเช้าก็ตำ น้ำพริกปลาทูกินกันอยู่ร้านเนาะ อยู่บ่อนเฮ็ดเวียก อร่อยแซ่บกินกันโอ้ย กินเช้ายันเที่ยง นัวไปเลย สะเดาขมมาก ขมหนึ่งยาเลย ครับ ของหวานล้างปากทุกคน องุ่นใส่มันครับ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชมและติดตามเลยพี่น้องเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามเลยพี่น้องเด้อ เพื่อก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้จ้ะ บ๊ายบาย